บทที่ 3 ก็คือการลงคลิปนะคะทุกคน การลงคลิปใช่ไหม คุณก็มี 2 อย่างก็คือคุณมากดตรงคลิปเรียวอยู่ใต้โพสต์นี้นะคะ กดคลิปเรียวแบบนี้สามารถลงได้นะคะกดกลับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ไปที่เพิ่มเติมแล้วก็กดเรียวนะคะแล้วก็จะมีคำว่าสร้างเรียวนะคะกดเข้าไป ทีนี้คุณก็จะมาสร้างคลิปใช่ไหม ก็ พี่นกทำไว้1นาที58วินะคะ พี่นกก็จะไปกดอันนี้ จริงๆแล้วมันต้องอยู่ที่ประมาณ 60 วินาทีนะคะทุกคน เสร็จแล้วคุณก็กดถัดไป สมมุติว่าคลิปนี้เป็น 60 วินาทีนะ แล้วคุณก็ วิธีการใส่หน้าโพสต์นี้นะคะ ก่อนอื่นคุณมาที่ข้อความนี้ก่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ใส่แท็กนะคะ ก็คือข้อความนะ คุณก็ใส่เข้าไป test นะ test ระบบ เสร็จแล้วเนี่ยสาระสำคัญนะคะ คุณก็มาที่เวลา นะคะ เวลาที่จะปรากฏคุณก็เลื่อนย่นเวลามาคำว่า test หรือ tag เหลือสั้นลงนะคะ ให้มันเป็นหน้าปก แต่มีข้อความนะคะ เสร็จแล้วคุณก็กดถัดไป เมื่อคุณลงคลิปนี้เสร็จนะคะแท็กที่มันปรากฏอยู่มันก็จะวิ่งรันแค่5วิ7วินะคะทุกคนแล้วมันก็จะหายไป มันจะไม่ปิดบทบังสาระสำคัญของคุณนั่นเองนะทุกคน แล้วนะคะ ตรงนี้คุณก็กดแฮชแท็กนะคะ คลิปเดียวต้องใส่แฮชแท็กนะคะพี่นกก็ใส่ ใช่ไหมพี่นกก็ใส่สาระ สำคัญนะคะนี่แล้วก็พี่นกก็กดแฮชแท็กคือคุณสามารถพิมพ์ได้นะว่าคุณจะใส่แฮชแท็กอะไรนะ พอคุณพิมพ์เสร็จคุณก็ เริ่มแชร์เลยนะกดแชร์แบบนี้นะคะ คลิปเรียวก็จะเริ่มอัปโหลดลงนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่ test นะ พี่นกจะต้องเข้าไปลบทิ้งนะคะทุกคน นี่เขาก็ จะ เข้าไป นะ ก็รอระบบ run แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนรอก่อน รอก่อนนะคะ อัปโหลดคลิปเรียวอยู่นะคะรอก่อน โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะเราก็ back กลับเลย back กลับนี่ back กลับ refresh ก่อนหนึ่งครั้งนะคะ นี่มาแล้วนะคะ ตรงที่ test ระบบนี้เราก็เข้าไปชมเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็เพื่อนก็จะมาให้ดาวนะคะ ถ้าคุณถึงเกณฑ์ให้ดาวก็คือ 1,000 คน นะ 60 วันนะ เสร็จแล้วเพื่อนก็จะมากดไลค์แบบนี้นะคะทุกคน แค่นี้นะคะ ก็เป็นอันว่าคลิปคุณลงสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน สำหรับในการลงคลิปนะคะ ครั้งแรกอาจจะมีเพลงมาใช่ไหม แล้วทีนี้ในการลงเพลงนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเวลาผ่านไปเนี่ย เพลงมันจะติดลิขสิทธิ์นะคะ นั่นหมายความว่าคุณจะไม่ได้เงินจาก การแจ้งเตือนจากที่เป็น partner ของระบบนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นในการเป้าหมายสูงสุดสำหรับบุคคลที่จะทำเป็นคลิป Reel แล้วให้มีโฆษณาลงเพื่อที่จะให้ได้เงินนะ พี่นกแนะนำให้คุณไม่ต้องใส่เพลงนะคะ มีคำพูดคุณได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นคลิปที่เราสร้างขึ้นเอง เงื่อนไขคือเป็นคลิปที่เราสร้างขึ้นเอง ห้ามไปดูดมาจาก TikTok เด็ดขาดนะคะ ห้ามนำคลิปจีนดูดมาลงเด็ดขาดนะคะทุกคน แล้วทีเนี้ยคลิปที่เป็นสร้างขึ้นเอง คุณอาจจะไปสร้างใน TikTok แล้วคุณดาวน์โหลดมา ทีนี้มันจะติดลายน้ำค่ะทุกคน เวลามันติดลายน้ำ TikTok เนี่ยเขาซีเรียสนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคู่แข่งกันเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คุณทำคลิปคำว่า Reel หมายความว่าใหม่ๆสดๆนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยคุณสามารถตัดต่อได้ที่เป็นโลโก้ของการตัดต่อนี่ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นโลโก้คู่แข่งก็คือเป็นแน่นอนนะคะ จะแทนที่จะได้รายได้เรากลับเสียเวลาในการสร้าง มูลค่าหรือ asset นั้นๆนะคะทุกคนก็คือฝากไว้นะคะ1เป็นคลิปที่ ไม่ต้องลงเพลงก็ได้นะคะ2เป็นคลิปที่ห้ามมีลายน้ำโดยเฉพาะลายน้ำ TikTok นะคะทุกคนห้ามมีนะคะทุกคนพี่นกฝากไว้นะคะ